วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องการ์ดของสายคริเป็นอีกหนึ่งคำถามที่โดนถามบ่อยเช่นเดียวกัน และเป็นที่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขยับตัวละครได้ง่ายขึ้นก็คือ เติมเกมกับร้าน Richman Shop ครับ แอดไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้า Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROX ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น และยังสามารถเติม คาฟ่า วี ไอ พี ได้ในราคาถูกกว่าเติมเองในเกมด้วย นอกจากนี้ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop dot com slash home และเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง สิบ เดือน หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าไปที่ at richman shop ให้พนักงานเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop สำหรับสายคริในที่นี้ผมจะรวมแค่ สอง อาชีพเท่านั้นคืออาชีพ Knight คริกับอาชีพชูล่าคริเพราะผมมองว่า สอง อาชีพนี้เนี่ยมันใช้การ์ดใกล้เคียงกันไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ เรียกได้ว่าสามารถใช้การ์ดเหมือนกันได้แทบจะในทุกส่วน อย่างแรกในส่วนอาวุธสำหรับใครที่จะเล่นการ์ด tier บอสการ์ดทอง คลิปนี้อาจจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับคุณสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมมองว่าผมทำคลิปนี้มาเนี่ยเพื่อสำหรับผู้เล่นโดยทั่วๆไป ที่อาจจะไม่ได้อยากจะลงเงินเยอะ แล้วก็อยากจะเล่นการ์ดให้มันถูกที่ถูกทางสำหรับการ์ดในส่วนอาวุธ ผมแนะนำว่าทั้งชูล่าคริกับทั้ง Knight คริเนี่ยอยากให้คุณเล่นเป็นธาตุไฟ เพราะว่ามันเป็นธาตุยอดนิยม แล้วมันก็บิวง่ายสุดแล้ว ถ้าไปเล่นธาตุอื่นไปเล่นแบบอื่น นอกเหนือจากเรื่องการ์ด มันก็จะไปติดขัดเรื่อง off mail ที่คุณอาจจะต้องไปเปลี่ยนเซต off mail แตกต่างจากที่ผมจะแนะนำต่อไปด้วยนะ แต่เอาเป็นว่าใครที่เล่นการ์ดฟ้านะครับ ไม่ได้อยากจะไปเล่นถึงการ์ด tier บอสอะไรยังไงก็ตามแต่ คุณสามารถใช้การ์ดและทำ off mail ประมาณนี้ได้เลย อย่างแรกอาวุธผมแนะนำเป็นใส่ Shellfish Card ไปทั้งหมด ห้า ใบได้เลยครับ บางคนอยากจะใส่การ์ด Evil Druid ผสม เพิ่มค่า crit damage bonus ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ผมจะบอกว่าค่า crit damage bonus ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ยคุณใส่ไป สอง ใบ แล้วใส่ไอตัว Shellfish Card สาม ใบ พอมันเทียบ damage ออกมา มันสู้ใส่ Shellfish Card ห้า ใบเลยไม่ได้ อันนี้เคย test แล้ว แต่ถ้าคุณอยากจะใส่ผสมจริงๆนะ คือใส่เป็น Shellfish Card สาม ใบ แล้วใส่เป็นตัว Stone Shooter ตัวนี้ สอง ใบ อันนี้จะให้ damage ที่เยอะกว่าครับ หรือจะสลับกันก็ได้ คือใส่เป็น Stone Shooter สาม ใบ แล้วใส่เป็น Shellfish Card สอง ใบก็ได้เช่นเดียวกัน ค่าพวกนี้คุณจะใส่ Shellfish สาม ใบ ใส่ Stone Shooter สอง ใบ หรือว่าจะใส่สลับกันให้ดูยังไง ให้ดูตัวค่าตัวละครของคุณว่ามัน balance แบบไหน สูตรการ balance ตัวละครสำหรับสายคริมันจะดูหลักๆประมาณ สี่ ค่า ค่าแรกคือค่า Final Cri ค่า Final Cri ตัวเนี้ย Final Cri ดิบผมมันคือ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หน่วย พอเวลากดคลิกขึ้นมามัน convert เป็นเปอร์เซ็นต์มันได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนค่า Final Cri เปอร์เซ็นต์มันคือตัวนี้นะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์รวมกันแล้วมันได้อยู่ หนึ่งร้อยห้า สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วเหมือนจะน้อยเหมือนจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าตัวชูล่ามันมีตัว skill ที่พอเวลาโจมตีไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้ค่า cri damage ได้เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับพอรวมไอตัว skill ไปปุ๊บเนี่ยค่า cri damage ผมมันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ซึ่งสำหรับตัวผมเองนะ ผมมองว่ามันพออยู่มันไม่ได้น้อยเกินไป อยากให้ตั้งไอตัว base stat สำหรับ final cri เอาไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำทำได้มากกว่านั้นก็ทำครับ แต่ถ้าทำไม่ถึงก็มองว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอจะโอเคอยู่ ค่า สอง ถัดมาคือค่า cri damage bonus ตัวนี้เนี่ยควรจะมากกว่าค่าอื่นประมาณ สองถึงสาม เท่า ดูยังไงว่า สองถึงสาม เท่า แล้วมากกว่าค่าอื่นคือมากกว่าค่าไหน มากกว่าค่า Final P Damage Bonus มากกว่าค่าธาตุและมากกว่าค่าขนาด ถ้าเทียบตามนี้ตัว Cri Damage Bonus ผมมัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้รวมสัตว์เลี้ยง ถ้าเปิดสัตว์เลี้ยงมามันก็จะได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้เราดูเป็นค่าดิบแล้วกันนะ ยังไม่ได้ดูเป็นค่าสัตว์เลี้ยง ดูเป็นค่าดิบๆไปก่อน ยังไม่ได้เปิดสัตว์เลี้ยง ค่า Final P Damage Bonus ผม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพอมาดูค่าธาตุไฟจะเห็นว่าได้อยู่ สองร้อยหนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าขนาดใหญ่เนี่ยสำหรับผมผมมองว่ามันค่อนข้างจะทำได้ยากที่สุด ก็เลยได้อยู่แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูตัวค่าธาตุกับค่า Final P Damage Bonus สองค่าเนี่ยผมจะทำให้มันไล่ใกล้ๆกันมากที่สุด มันห่างกันอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองไม่ได้ห่างกันเยอะ คุณทำค่าพวกนี้ได้ใกล้เคียงกันเท่าไหร่ damage คุณจะเพิ่มขึ้นเยอะเท่านั้นครับ พยายามเฉลี่ยค่า stat พวกนี้ให้มันได้ใกล้ๆกัน อย่าให้มีค่าใดค่าหนึ่งโดดเกินไปเยอะ เกมนี้ damage มันจะมาจากการ balance ค่า stat ของตัวละคร คุณ balance ค่า stat ของตัวละครได้ดีขนาดไหน damage คุณจะออกมาได้ดีเท่านั้นตามไปด้วย ดังนั้นพอวกกลับมาเรื่องการ์ดในส่วนอาวุธ คุณก็ต้องไปดูครับว่าระหว่างค่าธาตุคุณกับค่า Final P Damage Bonus คุณเนี่ยมันเหลื่อมล้ำมันห่างกันมากน้อยขนาดไหน ถ้าค่าไฟมันเยอะแล้ว คุณก็อาจจะใส่การ์ดไฟน้อยหน่อย แล้วไปใส่การ์ดไอตัว Stone Shooter เพิ่ม Final P Damage Bonus แทน แต่ถ้าค่า Final P Damage Bonus ของคุณเยอะแล้ว คุณก็ไปใส่ค่าการ์ดไฟเยอะหน่อยนะครับ ใส่เป็นตัว Shellfish เยอะหน่อย ในส่วนเครื่องป้องกันทั้ง สาม ส่วน ในส่วนเสื้อผ้าก็มักจะใส่เป็นอโนเลียนตัวนี้นี่นะครับ หรือใครที่งบประมาณไหวจะขยับสูงขึ้น จะใส่เป็นการ์ดกิจกรรม slime ก็ได้ ถ้าคุณมีตั้งแต่ตอนนั้นนะ หรือว่ามันยังมีขายอยู่ในเซิร์ฟคุณจะซื้อมาใส่ก็ได้ แต่สำหรับผมอะผมมองว่าอโนเลียนน่าจะพอแล้ว ในส่วนรองเท้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครอยากจะได้ เอช พี เยอะขึ้น จะใส่การ์ด slime ก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่การ์ด slime แค่ตัว Dagger Welding ก็พอแล้วเช่นเดียวกัน เพิ่ม Max เอช พี หลักๆแล้วเลยคือจะเป็นลักษณะการใส่เพิ่มค่า Max เอช พี ไว้ใบหนึ่ง ส่วนอีกใบหนึ่งแล้วแต่สไตล์แล้วแต่วิธีการเล่นของคุณ คุณจะใส่เป็นเพิ่ม Max เอช พี สอง ใบก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเพิ่ม Max เอช พี หนึ่ง ใบอีกใบหนึ่งคุณจะไปใส่ที่มันเพิ่มค่าป้องกันอื่นๆก็ได้ ในส่วนของประดับตัวนี้อาจจะต้องแล้วแต่ตัวละครของคุณหน่อยหนึ่ง คือต้องไปดูว่าค่า cri damage bonus คุณน่ะเท่าไหร่ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าถามผมเนี่ย ผมให้ หนึ่งร้อยแอยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างต่ำพอแล้ว แต่คนอื่นอาจจะบอกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่พอต้องทำเป็น สองร้อย ขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวผมเองผมมองว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ พออยู่ไม่น่าเกลียด cri ติดค่อนข้างจะบ่อย อย่าใช้คำว่าค่อนข้างบ่อยใช้คำว่า cri ติดบ่อยแล้วกันติดขาวไม่ค่อยเยอะพอเล่นได้ cri damage bonus หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณไม่พอคุณอยากจะทำ final cri เอ่อโทษทีไม่ใช่ cri damage bonus เป็น final cri นะครับค่า final cri ถ้าคุณอยากจะทำให้มันได้เยอะๆ ก็จำเป็นจะต้องใส่การ์ดใบนี้ครับกาลาปาโกโดยส่วนตัวมองว่าไม่ควรจะใส่เกิน สอง ใบในส่วนประดับ สอง ใบเนี่ยคือ maximum แล้ว บางคนใส่เยอะเกินกว่านั้น มองว่ามันทำให้ damage เนี่ยหายไปประมาณหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะได้ค่า final cri ขึ้นมาก็ตามแต่พยายามใส่อย่าให้เกิน สอง ใบ แล้วการ์ดที่เหลือก็คือ Phenomena ล้วนๆครับ หรือถ้าคุณค่า final cri พอแล้วนะ คุณจะใส่ Phenomena ทั้งหมด หก ใบในส่วนประดับเลยก็ได้เช่นเดียวกัน คือบางคนอาจจะอยากได้การ์ด Buddy Knight เพิ่มค่า cri damage bonus เข้ามาผสม ตัวเนี้ยค่า cri damage bonus ผมมองว่าไม่ควรจะเอามาใส่กับการ์ด ค่า cri damage bonus ไปหาจากอย่างอื่น ไปหาจากสัตว์เลี้ยงไปหาจากอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การ์ดครับ ในตัวการ์ดพยายามใส่พวกเรื่องธาตุเอาไว้ แล้วถ้าค่า final cri rate ไม่พอจริงๆ ก็อนุโลมให้ใส่ได้สักประมาณ สอง ใบ พยายามอย่าใส่เกิน สอง ใบ ในส่วนหัวบอกเลยว่าไม่มีใบไหนเกินกว่าใบนี้อีกแล้วครับเนียริตเพิ่ม final P damage bonus สิบสี่เปอร์เซ็นต์สามารถยัดได้ หก ใบเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจใบอื่นๆ ใด ๆ ทั้งสิ้น เสริมเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับเรื่องการ์ดที่ผมพูดถึงเนื่องจากมีหลายคนสอบถามมาเยอะในช่วงนี้ ผมก็เลยทำคลิปพูดเรื่องการ์ดขึ้นมา แต่จากข่าวที่ได้มาเนี่ยคือ patch หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะเข้ามาวันที่ ยี่สิบหก กันยานี้ ซึ่งพอ patch หนึ่งร้อยสามสิบ เข้ามามันจะมีการ์ด tier ใหม่ๆเข้ามา ดังนั้นเรื่องการ์ดมันก็จะเปลี่ยนไปอีกรอบ ใครที่รอได้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้ หรือว่ารอได้จนกว่า patch ใหม่ patch หนึ่งร้อยสามสิบ จะเข้ามา ก็รอแล้วกันครับ เพราะว่าการ์ด tier ใหม่เข้ามาเนี่ยมันดีกว่าการ์ด tier เก่าแน่ๆ ก็จะมีการเปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนวิธีการใช้การ์ดอะไรยังไงกันใหม่อีกรอบ เปลี่ยนเรื่อง meta การ์ดอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าณตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่มีการ์ดอยู่แล้ว หรือว่าลังเลลังเลว่าจะใช้การ์ดไหนอยากจะใช้ไวๆ ไม่อยากจะรอการ์ด tier ใหม่หรือการ์ด tier ใหม่คิดว่าต่อให้มันเข้ามาก็ยังคงซื้อไม่ได้ราคามันยังสูงอยู่อะไรประมาณนี้ ก็ตามที่ผมแนะนำไปน่าจะพอเล่นได้ น่าจะพอช่วยเหลือได้นะปัจจุบันนี้นะครับคร่าวๆสำหรับการใส่การ์ดของตัว Knight คริกับชูล่าคริจะเป็นประมาณนี้ส่วนเรื่อง stat ก็อย่างที่ผมบอกไปคือรวมเอาไว้ในคลิปนี้นะครับ เรื่อง balance ค่า stat ตัวละครหลายคนอาจจะงงว่า balance balance ยังไงคืออะไรยังไง ก็อย่างที่แจ้งไปว่าคุณดูประมาณ สี่ ค่า ค่าแรก final cri พยายามทำให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่าที่ สอง cri damage bonus ตัวนี้อาจจะไม่ได้มีตัวเลขที่แน่นอน แต่เอาเป็นว่าคุณทำให้มันได้สูงๆเข้าไว้ครับ สี่ร้อย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ค่า Final P Damage Bonus ค่าธาตุไฟ และค่าโจมตีขนาดใหญ่ พยายามทำสามค่านี้ให้มันไล่ๆกัน ค่าที่ได้น้อยสุดอาจจะเป็นค่าโจมตีขนาดใหญ่สำหรับผู้เล่นทั่วไปค่า Final P Damage Bonus กับค่าธาตุไฟเนี่ยคุณทำได้อยู่ถึงสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคแล้วไม่ได้น่าเกลียด ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่ สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคอยู่ทำได้เยอะกว่านั้นก็ค่อยๆทำไป ส่วนไอ้ค่าขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะได้สัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นนิดหน่อยสักประมาณ แปดสิบ แปดสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะโอเคอยู่ อันนี้คือผู้เล่นทั่วๆไปที่เล่นของฟ้าขาวไม่ได้เล่นของทองไม่ได้ตีบวกอะไรยังไงเยอะแยะ แล้วก็ไม่ได้เล่นการ์ด tier บอส มองว่า stat ประมาณนี้คุณทำได้ครับ ไม่ได้ยากมากจนเกินไป ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทุกคนแล้วกันนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดเรื่องอะไร ฝากติดตามกันต่อไป ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณมากครับ